นะคะ
แม่ค้าส้มตำมาเองนะคะทีนี้ดู
8 นาทีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
นะคะผู้สาวขาเลาะวันนี้มาเลาะถึงบ้านน้องอิงที่จังหวัดศรีสะเกษ มื้อนี้ก็บ่ได้เลาะซื่อๆเด้ค่ะมาฮอดนี่ก็เฮาก็มาเฮ็ดแนวอยากแนวกินค่ะ
นะอย่าว่าของอ้วน
มาเฮ็ดแนวกินซอยนะคะมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูอิหยัง
ต้องบอกว่าของบำรุงน้ำตาล
มีเมนูหยังแหน่จ้ะ
มื้อนี้ก็สู้ อาหารเสือค่ะ อาหารเสือ โอ้ยอาทิตย์ละ ตำบักหุ่งตำดองแดง
แม่ค้าส้มตำมาเองเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้ลูกน้ำอยู่แผนก ตำบักหุ่ง แผนก
นี่เด้คนดัง
ล้างถ้วย
อันนี้คนดังนะคะ นี่เป็นแผนกคนดังค่ะ
คนดังจากบ้านฮัก น้องอุ๋งอิ๋ง คนตำจากบ้านผิวหนุ่มโจ
คนดัง
คนดัง
ดังบ่จ้ะนี่
บ่
ดังบ่จ้ะ
บ่ดัง
บ่ไฟน่ะแหมดังได้บ่
บ่
อันนี้ค่ะ อาหารสิงโตบ่อาหารสิงโต
เอาลูกน้ำเมนูนี้จะทำเมนู
ย่างอยู่
จะย่างเนื้อพี่น้อง
แต่ว่าต้องเป็นไฟร้อนมาก
วันนี้จะทำเมนู
ย่างไฟแรง
มี
ย่างไฟแรงครับ
ปลา
ตำดองแดงตำหอยเชอรี่ก้อยหอย
เอาปลามาเผาพี่น้อง
ก็คือเฮ็ดหลายเมนูแบบ กินเบิดบ่เนาะ
เราเลี้ยงพระเมื่อไหร่ ไม่ครับ
วันนี้
มื้อนี้หรือมื้ออื่น ฮะ
ต้องถาม
แม่น
เพิ่นบ่ได้ว่าจังได
อันนี้หนึ่ง
น่าจะมื้ออื่นเพราะว่ามื้ออื่นเฮาเล่นมื้อแลงเฮาเล่นสีเกต กลับมาเร็ว
เบิ่งแต่ฝีมือยำบักหุ่งโลดพี่น้อง
ไม่แม่ค่ะตำบักหุ่งได้เนี่ย
แม่ค้าตำบักหุ่งคักๆเลย
เดี๋ยวสิเฮ็ดอัน สิหมักหมูซื้อหมูมาแล้วสิหมักหมูย่าง
ปลามื้อนี้เด้
ปลาเผาเลยค่ะ
ผู้ใดกิน
หมูนี่แหละกิน
เออ หมูผู้ใดกิน
หมูก็หนูจะกินแต่ว่าไม่ต้องทำเยอะไง
มึงบอกใคร
หนูบอกหนูนี่แหละ หนูไม่กินเนื้อไงหนูไม่กินเนื้อวัว ไม่สิเอาก็หมูเอาไว้นี่แล้วไม่ได้กินมื้ออื่น
เออเออ
เขาอยากได้ปลาก็พอละ
บอกแล้ว
จบข่าว
ยำคิดยำทำไง
ค่ะ
ที่นี่บ้านหนองคู
ค่ะ
ที่ บ้านหนองคูจังหวัด
ขอบคุณแม่หน่อยนะคะ ที่เชิญมา
มาเบิ่งเฮือนหลังน้อยๆ
เยี่ยมเยือนบ้าน
เพื่อน
จ้ามา
บ้
ได้ชวน
เบิ่งหลังน้อยๆ
าน
เพื่อนได้ชวนมาอยู่
บ่น้อย
เออ
บอกว่าเขามาเองบ่
เข้ามาเอง
แล้วชวนอ๋อนางอยู่หาดชวนกัน
ขอบคุณน้ ตูหรูที่มาต้อนรับด้วยนะคะ
รู้อยู่ปะ
ตูหรูลงมาต้อนรับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โด
แล้วแต่ต้น
โด
เดี๋ยวไปคุณดาวเป็นใคร
คุณดาวเป็นดาวจ้ะ
เป็นอะไรกับซินโด
<laughs> ไม่มีซินโดรมค่ะ มีแค่ดาวจ้ะ
ตอนนี้ค่อนข้างค่อนข้าง
ลุงพลจะแก้ไขปัญหาทาง
ว่าไงคะคนดัง
ยังมาติดเลย
คนดังทำไมยังไม่ติดดัง
ฐานมันแห้งหรือเปล่า
ลูกเดียวพอไหมพี่ดาวคิดว่าน่าจะไม่พอกินยังก็คือสิบ่มีผู้ใดกินน้ำหรอก
พอจ้ะ
เขาเป็นชื่อเราเหรอ
พอพอเอาใส่เครื่องหลาย ๆ เครื่องเยอะ
เป็นแต่คมค่ะ
ไปตลาดกี่โมงอ่ะเราถึงตลาด
ๆ ถึงตลาด6 โมง
โมง
กับว่าทางกันมาเลย
ได้แวะตลาดมาจ้ะ
แวะอยู่แวะบุกโดนหนึ่ง
มา
แวะมาแล้ว
เมนูต่อไปก้อยหอยเชอรี่นะคะ
รอกันตลาด
อื ม
เราจะทำแต่เมนูที่หนูอยาก
ขออดีตาเรียนออกคนละอัน
คนละเส้นทาง
คนละเรดาร์คนไปคนละทางวะ
เคยสองสี่ว่ารถมันหลายอยู่แล้ว
บ่แม่นข่อยที่แรกข่อยว่าสิมาเส้นนี้ล่ะพอดีแม่อันนั้นเพิ่นโทรให้ไปหาเพิ่นสิเอาเงินมาเฮ็ดบุญก็เลยว่าก็เลยแวะไป
แม่อัดวรมัน แม่อัดวรมัน น้ำอะไรดำพุดพุดเลย
น้ำถั่วดำแม่นบ่แม่นน้ำถั่วดำบ่
กินละดำเด้อ
วันนี้เราจะกินตำหอยเชอรี่
กินเราดำพะนะพี่น้อง โอ้ยบอกกล้ากินเด้อสิกินขาวๆดอกกินเราก็ขาว นะกินน้ำเต้าหู้ดีกว่าค่ะ กินแล้วขาว
ขออยากกินน้ำขาวๆได้ไหม อันนี้ของหนูเองว่ามีซอนว่ามีหลอดบ่ค่ะว่ามีหลอด
มาไม่เนี่ยมึงคิดว่าที่ได้คำตอบป่ะ
บ่มีค่ะ
อืม
เย่คนดังค่ะ เริ่มดังแล้วนะคะ
เริ่มติดแล้ว
ติดแล้วจ้าดังแล้ว
เดี๋ยวขอไปล้างมือก่อนมีเดือนน้ำลายมาเต็มมือ
หลังเรียบร้อย
นั่นกินเยื่อในกระดูก
เมียบักโด
เนี่ยบักโดด
ตามใจสอน
เอาไปไหน
เดี๋ยวเอาเพลงใน TikTok
มันก็มีลูกกระตาด้วยนี่จ้ะ
โลมันจำบ่ได้เลย
ด้าด้า
ตกใจโดตกใจเลย
เจาะ เจาะหู ปกติหมองปลากันแล้วเขาเป็นตุ๊กตา
เอาเปิดหน้าด้วย ลุงโทนเทียนอยู่ใส เทียนเทียน
เทียนทำแม่
แม่ถามลูกถามแม่
แม่ถามลูกลูกถามแม่เขา
ว่าใช่ว่า
ได้คลิปจะเอาล้านวิวแล้วนะ
มันบ่คงวะมันบ่เห็นอีหยังเลยเนี่ยมันเหมือนตึบเลย
เวลาปกติต้องเบิ่มหมดแล้ว
อย่างเดียวผมมันเย็นแล้ว
แม่นครับ
ไม่ค่อย
เจาะหูเหรอ
แน่นอนใช่
มันนอนเข้าใจว่า
แน่นอนใช่คือต้นโพดเนาะ
ไม่ยังหรอ
เอ้ยเราไปอาบน้ำกัน
เรื่องตัวยังเหลือที่หลอกที่นี่
ไม่อยากไปอาบน้ำก่อนแป๊บนึง
ไปให้น้ำไม่ต้องกิน ให้น้ำเลย
ไปหาเทียนกัน
เรื่องตัวยังพี่หลอก
เทียนก็ได้
โอ้ยว่าต้องมาโดนเรื่องคนไทยคิด
เอาไหม
ตรงนี้ว่าไหม
มาโด โดเข้าไป
โอ้ตำปลาตำบักเฮง แล้วก็เสีย
มันเย็น
แม่นผมเสีย
เย็นแล้วนะ
ใช่ตรงใหม่บึ้งบึ้งบึ้ง
ใส่ไฟไหมเดี๋ยว ใส่ทาน บ่ขึ้นบ่ลุก มันบ่กล้า
เป็นขี้เถ้าไปเลย
แม่นนะ
ไฟย่าง เคยทานย่าง มันจะน้ำมันหน่อยลงกับบุลุก
บ่ทานตัวนี้มันหมด มันเป็นทานอย่าง มันสิมีเทา มันบ่แดงนะ
ครับ
เวลาย่างมันบ่ลุก
ย่างโดยเฉพาะ
สำหรับย่าง
ไม่ตะควันอะไร
จิ้มเลยครับเสียบไปดอก
บ่เป็นหมวกได้พี่น้องควนก็ว่าสิ
แม่ค้ามือระดับนี้แล้วบ่ต้องจิ้มดอก
เปรี้ยวปะ เดี๋ยวมันนะ ตายว่าประเทศเนี่ยว่าเผ็ดๆอ่ะ แม่ค่ะตำยกร้านเมื่อกี้ได้เนี่ยแต่ว่ายกบอกยกครบว่าคิด
นี่ที่ตาแล้วกินเผ็ด กับปลานั่งกินเผ็ดครับ
โดโด
น้ำลายแตก
แตกแล้ว
ผัดกะเพราทั้งไข่ทั้งกิน
มาค่ะทุกคน กินแล้ว
ปลา
เรียกมา